อย่าพึ่งออกจากสมาธิ หากนั่งสมาธิแล้วเกิดอาการดังนี้ น้อยคนรู้ อาการของฌาน หนึ่งถึงสี่ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน ให้กับญาติธรรมทั้งหลายด้วยนะครับ โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้อธิบายถึงเรื่องนี้ไว้ว่า อาการของฌาน หนึ่งถึงสี่ ขณะภาวนานั้น ขณะใดที่เรารู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก รู้คำภาวนาว่าพุทโธ ขณะนั้นชื่อว่า จิตของเราเป็นสมาธิตามความต้องการ ถ้าหากว่าภาวนาไปภาวนาไป ใจมันเกิดความสบาย คำภาวนาหยุดไปเฉยๆ เป็นความสุขที่ยิ่งกว่าอย่างนี้ ก็จงอย่าตกใจ อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สองซึ่งเป็นอารมณ์ดีขึ้น และหากว่าทำไปความชุ่มชื่นหายไป มีอาการเครียด ลมหายใจเบาลง หูได้ยินเสียงภายนอกเบามาก จิตใจทรงตัวแนบสนิท อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สาม และถ้าบังเอิญภาวนาไป กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ปรากฏว่าไม่รู้ว่าลมหายใจเข้าออกมีหรือเปล่า มันมีอาการเฉยๆมีอาการจิตใจสบายสบาย อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สี่ จัดว่าเป็นอารมณ์ฌานที่มีความสำคัญที่สุดของพุทธศาสนานะครับ การฝึกเข้าสมาธิฌาน แท้จริงแล้วไม่ได้มีอะไรยากเกินความสามารถของผู้ฝึก โดยพระหลายๆท่านได้กล่าวไว้ว่า ปฐมฌานเป็นสมาธิที่ปุถุชนทุกคนสามารถเข้าถึงได้ไม่ยาก แต่ก็ยังมีอีกหลายๆท่าน หลายๆอาจารย์ได้บอกไว้ว่า ฌานนั้นเข้าถึงได้ยาก เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเข้าถึงกันได้ง่ายๆ แล้วอย่างนี้เราจะเชื่อใครดี และแบบไหนคือความจริงกันแน่ และอาจารย์หลายๆท่าน ก็มักจะพูดกันว่า การทำสมาธิ อย่าไปสนใจว่าตอนนี้ถึงขั้นไหน เพราะจะทำให้เราไม่มีสมาธิที่ดี ในการเข้าสมาธินะครับเพราะมัวแต่ไปคิดอยู่ว่าเราถึงขั้นไหนแล้ว ส่วนตัวผมก็เห็นด้วยนะครับ แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ขอแย้ง เพราะเนื่องด้วยสำหรับผมแล้ว การเข้าสมาธิ ถ้าไม่รู้หลักการ และเหตุผลที่ชัดเจน การเข้าสมาธิก็จะไม่ก้าวหน้า และเพื่อเป็นการไม่สับสน ให้ใช้ข้อมูลจากพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าท่านได้กล่าวไว้ดีกว่าจะได้เป็นหลักอ้างอิงที่ถูกต้อง ว่าอารมณ์ของการเข้าฌานนั้นเป็นอย่างไร โดยคำว่าฌานนั้นก็หมายถึงการเพ่ง การรวบรวมสมาธิให้เป็นหนึ่งเดียว ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ปุถุชนทั่วไปจะสามารถเข้าถึงปฐมฌานได้ แบบไม่เกินความสามารถเท่าใดนัก การเข้าสมาธินั้นจะมีการแบ่งเป็นขั้นย่อยๆอีกก็คือ คณิกสมาธิ และอุปจารสมาธิ แต่ผมขอข้ามไปนะครับ จะมุ่งเน้นที่อารมณ์ฌานตัวเดียวเลย จะได้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น สำหรับการฝึกนี้ ผมยังใช้ในการฝึกแบบอานาปานสติ ซึ่งผมใช้วิธีการรู้ลมหายใจเข้าออก แต่สำหรับท่านใดถนัดพุทโธ หรือคำภาวนาอื่นๆ ก็ให้ทำไปตามนั้นแหละ จะทำให้คนเข้าถึงสมาธิได้ไว สิ่งที่ถูกบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกของอารมณ์ฌานที่หนึ่ง คือหนึ่ง วิตก โดยกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเสมอ ใครที่ภาวนาพุทโธ ก็ต้องรู้พุทโธให้ชัดเจน สอง วิจาร คือใคร่รู้ลมหายใจอย่างเสมอ หายใจสั้นก็รู้ ยาวก็รู้ อย่างมุ่งมั่นทุกลมหายใจ ไม่หลงลืม และสาม คือปิติ มีใจเบิกบาน และอาการที่รู้ได้ทางจิตเช่น ตัวเบา ขนลุก น้ำตาไหล ร่างกายโปร่งโพลง ความรู้สึกทางจิตว่าตัวโยกเอน แต่ร่างกายของเราไม่ได้โยกตาม สี่ คือสุข มีความเยือกเย็นแบบปราณีต สบายใจ และพอใจที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ และห้า เอกัคคตา จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว ตั้งมั่นอยู่ในสี่ข้อด้านบนตลอด โดยไม่คลาดเคลื่อนทุกลมหายใจ ถ้าท่านนั่งสมาธิ แล้วอารมณ์ปรากฏตามด้านบน ที่ได้กล่าวมานี้ได้ก็ถือว่าท่านได้ฌานหนึ่งแล้ว และต้องแน่ใจว่าท่านจะไม่คิดเรื่องอื่นใดเลย นอกจากรู้ลมหายใจหรือคำภาวนา หากมีเรื่องอื่นๆ แวบมาเพียงเสี้ยววินาที ก็ให้รีบทิ้งไปเสีย แล้วรีบกลับมารู้ลมหายใจ หรือคำภาวนาต่อไปเรื่อยๆ แล้วท่านจะรู้ลมหายใจอย่างเดียว โดยไม่มีอารมณ์อื่นๆมาแทรกอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมก็เคยคิดว่าการที่เรามีฌานมันต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ มีแสงสว่างเหมือนดวงอาทิตย์มาตั้งข้างหน้า อะไรประมาณนั้น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างที่คิดเลย ซึ่งการเดินสมาธิฌานหนึ่ง จิตที่แนบแน่นนั้น แม้แต่แสงไฟดวงเล็กๆ วิ่งไปวิ่งมาเหมือนที่ผมเคยเจอ เมื่อสมัยที่ผมฝึกสมาธิตอนแรกๆ แสงมันก็ไม่ค่อยปรากฏให้เห็น อาจจะมีบ้าง แต่ก็ไม่สนใจ ในสมาธิคือรู้อย่างเดียวว่าลมหายใจเข้าออกยาวหรือสั้นลมหายใจเข้าดับตอนไหนลมหายใจออกดับตอนไหนลมหายใจเข้าครั้งไหนมีความสุขลมหายใจเข้าครั้งไหนมีความทุกข์พิจารณาแบบนี้ทุกๆสายลมที่เข้าออกไม่ให้พลาดหรือคลาดเคลื่อนแม้แต่สายลมเดียวก็จะทำให้จิตของเรานั้นรับรู้แต่อาการสายลมเข้าออกเท่านั้นอย่างอื่นไม่สนใจ คราวนี้เรามาดูวิธีการเตรียมใจให้ได้ฌานหนึ่งไวๆและมีกำลังใจฝึกต่อผมทำดังนี้นะครับการนั่งสมาธิไม่ควรบังคับลมหายใจ ควรปล่อยให้ร่างกายหายใจธรรมดาแบบธรรมดาที่ว่าดูลมหายใจเข้ายาวก็คือแบบที่เราหายใจธรรมดานี่แหละเรียกว่าหายใจยาวเราไม่ควรไปดัดแปลงลมหายใจของเราให้ยาวตามความคิดของเราเองหวังว่าจะเข้าใจตรงกันนะต่อมาก็ท่องให้ขึ้นใจว่านั่งสมาธิอย่าหวังว่าจะสงบสุขอย่าหวังว่าจะไม่ฟุ้งซ่านและจงจำไว้ว่าทุกๆคนก็มีความฟุ้งซ่านเหมือนเหมือนกันทั้งหมดการเจอความฟุ้งซ่านในสมาธิเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆและก่อนนั่งสมาธิผมจะตั้งใจว่าเราจะรู้ลมหายใจ หากมีจิตที่ฟุ้งซ่านคิดเรื่องอื่นขึ้นมาเราก็จะตามรู้พอรู้แล้วตั้งสติให้ดีและเอาจิตมารู้ที่ลมหายใจ แล้ววางเรื่องที่ฟุ้งซ่านสาหากฟุ้งอีกก็รู้ชัดอีกว่าฟุ้งแล้วก็รีบดึงจิตกลับมารู้ลมหายใจ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะแต่ละคนฟุ้งซ่านมากน้อยไม่เท่ากันจงจำไว้ว่ายิ่งเห็นการฟุ้งเยอะแล้วยิ่งดึงกลับมารู้ลมหายใจได้เร็วเท่าใด ก็ให้รู้ว่าท่านได้คะแนนในการฝึกครั้งนี้เยอะเพราะนั่นคือท่านฝึกเห็นการเกิดดับของขันธ์ห้าแล้วแต่เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดอีกทีนะในเรื่องของขันธ์ห้าการที่ฝึกสมาธิแม้จะฟุ้งซ่านแต่ท่านรู้รู้บ่อยๆรู้เยอะๆมีเท่าไรมาฉันจะรู้แล้ววางมันลงให้หมดด้วยการรีบกลับมารู้ลมหายใจ พอเวลาท่านออกจากสมาธิท่านก็จะดีใจที่ท่านได้เห็นว่าสติและสมาธิของท่านนั้นดีมากว่องไว แล้ววางความฟุ้งซ่านได้รวดเร็วมากแค่ไหนพอท่านมีความพอใจ รอบต่อไปในการนั่งสมาธิท่านจะไม่รู้สึกเบื่อกับการนั่งสมาธิที่ไม่คืบหน้าและจงจำไว้ให้ดีคนที่ไม่มีสมาธิที่ดีความฟุ้งจะพาท่านออกจากการรู้ลมหายใจนานหลายนาทีเลยนะ ยิ่งท่านรู้ทันและดึงจิตกลับมาที่รู้ลมหายใจได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งทำให้ท่านก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดมากขึ้นเท่านั้นเชื่อผมนะฝึกแบบนี้เรื่อยๆไม่นานนักความเร็วจะเพิ่มมากขึ้นในการหยุดความฟุ้งซ่านและกิเลสบางทีอาจแค่เสี้ยววินาทีก็เป็นได้ และแล้วตัวท่านเองนั่นแหละที่จะรู้แต่เฉพาะลมหายใจ และคำภาวนาที่แม่นยำไม่มีอารมณ์ฟุ้งใดกล้าเข้ามาแทรกแซงสมาธิของท่านได้อีกแล้วนั่นก็จะพาท่านสู่ฌานหนึ่งอย่างสมบูรณ์การฝึกสมาธิทุกๆครั้งอย่าคาดหวังมากได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นเตรียมใจไว้แบบนี้สิดีวันนี้ทำได้ดีพรุ่งนี้ทำได้แย่ไม่ต้องท้อใจ ฝึกต่อไปเรื่อยๆในวันใหม่แล้วจะรู้ด้วยตัวเองว่าเราคืบหน้าอย่างแน่นอนคราวนี้เรามาดูอารมณ์ตอนเข้าสมาธิฌานหนึ่งกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่ารู้ลมหายใจ หรือคำภาวนาพุทโธชัดเจนขอเน้นแรงๆคำว่ารู้ชัดเจนท่านใดฝึกแล้วรู้ลมหายใจแบบเลือนลางหรือสงสัยว่าเรารู้ลมหายใจชัดเจนหรือยังนะแบบนั้นให้ตีความหมายไว้ก่อนเลยว่ายังใช้ไม่ได้นะถ้าเรารู้ชัดเจนเราจะไม่มีสงสัยและไม่มีคำถามในเรื่องรู้ลมหายใจ หรือคำภาวนานะและจะมีอาการปิติมีใจเบิกบานและอาการที่รู้สึกทางจิตเช่นตัวเบาขนลุกน้ำตาไหลร่างกายโปร่งโพลงความรู้สึกทางจิตว่าตัวเองนั้นมีการโยกเอนแต่ร่างกายไม่ได้โยกนะแบบนี้จะเกิดขึ้นมาเองตอนที่สมาธิเข้าที่เข้าทางดีแล้วแต่ปิติเองก็เป็นตัวทำลายสมาธิเช่นกันจงอย่าสนใจปิติให้มาจับรู้ลมหายใจ หรือคำภาวนาให้แนบแน่นเหมือนเดิมและปิติแต่ละคนเกิดไม่เหมือนกันนะบางคนก็น้ำตาไหลแต่บางคนกลับไม่เคยน้ำตาไหลเคยแต่ขนลุกซู่บางคนก็ตัวเบาตัวใหญ่หน้าใหญ่ตัวลอยแบบนี้เป็นต้น ร่างกายจะรู้สึกสบาย ไม่ค่อยปวดเมื่อย นั่งได้ยาวเกิน สามสิบ นาที จนนั่งเป็นชั่วโมงก็ยังได้ โดยผมลองเทียบความเมื่อยกับตอนที่ยังไม่เข้าฌาน กับเวลาที่เท่ากันในการนั่งสมาธิเท่ากัน ปรากฏว่าความปวดเมื่อยต่างกันมากๆ แบบนี้เองสินะ คนเข้าฌานถึงนั่งสมาธิกันได้นานๆ ลมหายใจมันจะค่อยๆสั้นลงไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อจิตสงบมากยิ่งขึ้น ลมหายใจมันจะเบาลงเรื่อยๆ ถ้าจิตและการรู้ลมหายใจ ของคำภาวนาของท่านไม่บกพร่อง ท่านจะมีอาการเคลิ้ม แล้วท่านก็ลืมรู้ลมหายใจ และคำภาวนาไป เพียงแค่ไม่นานนัก ท่านก็รีบดึงจิตกลับมารู้ลมหายใจ และคำภาวนาต่อ ท่านอาจจะรู้สึกตำหนิตัวเองว่า ฉันนี่ไม่เอาไหนเลย ฉันลืมลมหายใจ หรือคำภาวนาไปได้ยังไงกัน ทางที่ก็มีสติอยู่แล้วนี่นา หากอาการนี้เริ่มเกิดขึ้น จงเตรียมใจไว้ว่า ตัวท่านกำลังจะก้าวสู่ฌานที่สองต่อไปนะ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดู สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ